ลาลาลา
โอเคแล้วสองคนข้างหน้าไม่ออกไม่หันมา present เลยอ่ะ
ก็ไอ้แดง แดงแดงผสมเหรอ โอ้ยอากาศเย็นดีจัง แดงไอ้
แม่แดง เขาถ่ายวิดีโออ่ะ
จ้ะเอ๋
เดี๋ยวเขาจะถ่ายตอนตัวเองสะดุดล้มอ่ะ
อ๋อ ทายตอนไอ้แดง เสียงงามเสียงอย่างว่าเนาะ เนี่ย ป้าเฮาไปง้มปูกันปะ
เขาไปงม <laughs> งมปู
ง้มปูง้มป่าเด้อ
เดี๋ยวปูมันตัวจะได้
ปูระวังปูหนีบ
นี่
หนีบ
<laughs> เออต้อมถ่ายวิดีโอสวยอ่ะ
สวยมาก
ใช่
มาแล้วถ่ายให้อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแพลนขึ้นบนเขากัน แป๊บ โอเคไปตามไป
แสดงแสดง แสดงพอไหวแล้วเจ้า
เพื่อนๆมาเที่ยววัดนาคูหาค่ะ อยู่ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้เดินสะพานขวาแตะนะคะ ต้อมต้อม
อ๋อข้าวโพดซุกข้าวโพดซุกแล้วไง
ต้อมต้อมสัมภาษณ์แสดงดิ
แสดงแสดงอากาศดีแล้วยังเจ้าอีอีแม่ไหวแล้วยัง
เจ้า
แม่แม่นั่งให้ดีค่ะแม่
แม่แหบแหบหน่อย แม่แหบแหบหน่อย
แม่แม่แม่นั่งให้ดีค่ะ
เอ้ตายละ
ต้อมสัมภาษณ์แสดงดิ
แสดง
เมาหัว
นางแสดง
หายยัง
อีแม่หายพิษเดือนแล้วยัง
มีดมว่ะ
มีแต่ยักษ์คืน
อุตส่าห์ว่าเอาไว้หมอหมอมือแล้วนะ
เออ
มันก็ลืมจนได้แค่เลย
ตายแล้วเฮ้ยหลุมนี่บ่ได้พอกยักษ์คืนเจ้าอีเนี่ย
ได้ได้ก็บ่ได้พกของ
โอ้ป้าแหวนเทียด
ว่า
หายาดมเสร็จปากแหวนเพชรว่ะ
ต้อม
จ้า
วันนั้นนะอันหาไปอันประชาคมดีกว่าเขาติญะนานะ
เออ หายาดมดิไม่มี
สุชาดาสิงห์ เอ๊ะคือเป็นเมืองป้าไปไหน
เฮ้ยแต่ถ่ายไกลสวยกว่าเยอะเลย
เจ๊ติ๋มไหม ติ๋มมันบ่โพดมาสิก็
เหรอ
อืม
อะไรสวย
เนี่ยนะ
ถ่ายวิว
นะน่ะไผเนี่ยกระชาดเนี่ยไอ้ เออ มันไปลงเนี่ยอะไร
ถ้าวิว
มาแม่มาเลยแม่มาเดินเล่นเลย
กับคนอื่นเขาบ่ฮู้จักสุชาดาสิงห์ไงถ้าเขาไปติ๋มเขาฮู้จัก
อะไรนะมืดละเดินยังเดี๋ยวฝนจะตก
สุชาดาสิงห์
ไปซิอ้อยถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปถึงองค์พระก็จะจบแล้วเนี่ย
องค์พระ
ตอนนี้สามนาทีแล้วไปโชว์ตูดเชิญค่ะ
ตูดใหญ่อยู่ข้างหลังจ้ะ ตูดใหญ่อยู่ข้างหลังน่ะมากตูดใหญ่ต้องอยู่ข้างหน้าดิตูดเล็กอยู่ข้างหลัง
ลงลงหน้าก่อน กันอยู่ด้านหลังอาหารทีมันกันนั่น
อืม เดินตูดอีก
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมา present งานหน่อย
ต้อมมาพี่เส้นนะ ต่อยมาอันเงี้ยนข้าวโพดจังหลัง โพดมีข้างยังไปซื้อรักไหน
ให้เห็นเขาข้างหลังอ่ะ
เดินสะพานที่ไม่ถึงสะพานคนไม่ต้องโป้งเหนือกัน ที่เขากล่าวไม่ได้ไปเดิน
อ่าหนึ่งสอง มันเดินไปเงาะไปถ่ายข้าวโพด
ข้างล่างหลังมันก็เสียตกสะพานขนาดนี้
เป็นยังไง กำลังไง
อยู่ตรงนี้แล้วกะ
แล้วถึงแล้ว อันนี้
โอเค จะปิดวิดีโอ present งานหน่อยค่ะ
อันนี้ถึงพระเจ้าตนหลวงแล้วเจ้า
โอเค เจอกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ